เออ เอาอมน้ำแล้ว
ฟันพี่จุลหลงนะ ฟันพี่จุลหลงซี่ที่3หลุดออกมาแล้วค่ะ มาหลุดที่สระมรกตจังหวัดกระบี่นะจ๊ะ
หลังจากถอนฟันออกแล้วนะคะ เราก็มาเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำกันดีกว่า
จุลหลงจะอยู่ที่สระมรกตจังหวัดกระบี่นะคะ น้ำจะเขียวสวยใสอย่างนี้เลยค่ะ สนุกไหมคะลูก สนุกไหมคะ เป็นไงคะ เย็นไหมคะ เล่นสระมรกตตอนฝนตกนะคะ จะเป็นหินปูนนะคะ บริเวณสระมรกตเนี่ยจะเป็นหินปูน น้ำนี้ก็เลยมีแร่ธาตุจากหินปูนทำให้น้ำเป็นสีเขียวคาดว่าจะอย่างนั้นนะคะ
ครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำ
สระมรกต
สระมรกตอยู่ที่
จังหวัดก
ระบี่ มันมากแต่ผมก็ใส่ซูชิ
ตัวนี้ลึกมากผมก็ใส่ชูชีพ
แน่หน้าแบบ ชุดไข่ใบ
ครับ
ก็ชนะแล้วก็ชนะแล้วแพ้ ผมไปจับปลา
โอ้น้ำใสมาก หัวชน
ไปหาปลาดีกว่า ไปจับ ไม่อยาก
เอานั่งลงไงอย่ายืนเดี๋ยวมันล้ม นั่งเลยค่ะ
ปลาเอาไปยังไงอ่ะ
หนูจะจับปลาเหรอคะ
มันเละ
จับเลยค่ะโอ้โหน้ำใสนะคะ
มันทำไมมันอย่างนี้อ่ะ
บริเวณรอบๆสระมรกตนะคะ
เฮ้ยได้มันอย่างนี้
เดินมาอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็น้ำใสสวยเช่นกันค่ะ
เดินมาเลยค่ะ เดินมาได้เลยตรงนี้ นี่หนูเดินมาทางนี้เลยค่ะลูก
เด็กมาเล่นน้ำ สระมรกต สนุกไหมจุนโฮ
ค่ะ
มามาแล้วกัน
จ้าเอ
เล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับกันนะคะสองข้างทางนะคะ ทางเข้าหรือทางออกไปสระมรกตจังหวัดกระบี่นะคะ ก็จะห้อมล้อมด้วยต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ ขาไปเดินได้เองนะคะ ขากลับต้องผลัดกันแบกนะคะ ระหว่างอาและก็ปาปานะคะ น้องจุนหูเดินไม่ไหวกันเลยทีเดียว
ต้นอะไรปะปะ ใหญ่มาก